มาค่ะเคสนี้นะคะ ลูกค้าส่งมาด้วยอาการกล้องสั่นนะคะ ลูกค้าบอกว่าอ่าพี่ครับกล้องสั่นครับ สามารถซ่อมได้ไหมนะคะ ลูกค้า อ่าน้องไม้แจ้งตรงนี้ก่อนนะคะ ว่าสามารถซ่อมได้นะคะ สั่นจริงไหมทุกคนดู อ่าเหมือนหยดน้ำเลยนะคะ สั่นจริง ๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ หลังจากการเปลี่ยนกล้องเสร็จแล้วนะคะ ลูกค้ากล้องจะใช้งานถ่ายรูปได้สวยเหมือนเดิมไหมนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวไปดูกัน
เคสนี้คลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปที่สั้นๆนะคะ เคสนี้ค่ะ กล้องหลังนะคะใช้งานไม่ได้ค่ะ กล้องหลังแดนเลยค่ะได้ค่ะ เรามาทำการเปลี่ยนกล้องให้ลูกค้ากันค่ะ ไขน็อตค่ะ เอาแพรตัวกล้องออกนะคะ แพรเนาะแพรตัวกล้องเก่าออกเพื่อจะทำการใส่กล้องใหม่นะคะ กล้องใหม่ตัวนี้เราได้ทำการ test เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าใช้งานได้ปกติ เมื่อใช้งาน ปกติแล้วเราก็เอามาใส่ตัวเครื่องนะคะ นี่ค่ะ ประกอบเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ ไขน็อตกลับค่ะ ขั้นตอนนี้คลิปนี้ง่ายมากเลยค่ะ แค่นี้ค่ะเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะมาทำการประกอบหน้าจอกลับนะคะ นี่ค่ะ ไขน็อตกลับเรียบร้อยค่ะ
ซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากการดูแลกล้องหลังสั่นนะคะเลนส์กล้องสั่นนะลูกค้า อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอัปเดตแล้วกล้องสั่นไหม อ่ะให้ดูหน้าน้องใหม่ใกล้ๆ ไม่สั่นแล้วนะคะ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะคะ ใครที่สนใจนะคะก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ ฝากช่องใหม่ของทางร้านเซเว่นสตูดิโอและซุ้งโมบายไว้ด้วยนะคะ ช่องเฮียเก้าซ่อมแหลกนะคะ ใครสนใจนะคะ อยู่ไกลไม่สามารถ walk in เข้ามาหน้าร้านนะคะ สามารถส่งเครื่องมาให้ทางร้านดูแลได้ค่ะ ใครสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม inbox inbox เข้ามาได้เลยค่ะ